ชื่อเชื่อน้องชื่อ ชื่อเชื่อ พอเจอไรเชื่อง แม่ชา เพื่อกำเจทางรุ่น นุกกันนะเจอนี่กูจบ อืม มาแล้วไม่ต้องเก็บหรอกนะ ถึงถึงต่อต่อเดี๋ยวนี้ โบชูที่ไป ที่ที่ไป น้อย กัน กัน กันมั่ง หายเหนื่อย ขนาดแรกอย่างน้อยเลย คุณนายดูจริง แต่ถึงเมียไปนั่นแล้วใช่เมียเมียถึงถึงแล้ว ก้อยถุมก้อยมึงถุมมันมันถึงถึงหน่อย ใช่โยกเรื่อยเมียถุม มึงไม่ต้องตามมันตามกู มึงรู้ไหมว่าใจเตเมียได้ถุมใช่มึงฟังแรกขนาดแรง อันขนาดแรกเจ็บขนาดเลย เวลานู้กูว่าตรงโยเนี่ย เกิดเลยเราไปกรุงเทพแล้วมามันได้ตรงก๊อกเลยตายเลย อ่านเนอะเราไปกรุงเทพกับนายห้าง ลบมาเลยอย่างได้ตรงก๊อกอันนี้แกเมียตุ่มเนี่ยพลันพลังแม่เปลี่ยวเปลี่ยวพลันพลูนี่ เรียกวิตายอย่างนี้งั้น แต่ที่มันมาได้ตี ร้อยกองก็ช่วยเออนายดูตายกอง ใช่ไม่โตไปหอน้องบัวยิงเออ บัวยิงอยู่น้อยแต่ตุ่มน้องจะเร็ว อืม อยู่น้อยบัวยิงอ่ะอยู่ อยู่ปลาย ปลายยา อยู่กระบี่ ใช่ไม่โตไปหอหนุ่ย หนุ่ย หนุ่ยโทรไปแล้ว แต่ไม่ไม่ไม่ได้คุยเท่าเลย มึงเติมตังกี่บาทห้าห้าสิบบาท พอพอหน่อยหน่อยเติมตังห้าสิบบาทถึงหน่อยโทร พอ หายเหนื่อย พอ พอมันมันรับพอมันรับถึงถึงหน่อยว่าฮ่า เฮ้ฮ่าฮ่า ฮ่าพอทำท่าที่โลตูดตูดตูดผ่อน เออก็หมดได้เลยนะ กันนาอยู่ครึ่งจะบวงว่างอีโหล ไอ้ ลำบากแล้วนะ เออหายน้อย สวยอย่างกูน้อยเต้นนี่กว้างมั้ย เออ ปีตุลาทับกันนั่นแหละอยู่ปนานาน เออปีตุลาทับกันเลยก็ไม่ใช่ธรรมดา ใจรุ่นน้อยน้องเชื่อ อยู่ตูด ตูมูกไม่ใช่ลูกตูด เออรุ่นตูมูกมันกูยังกันแล้ว ตูมูกนู่นไม่ไม่ย่างปุกเลยนะ เออ เบอร์ไรของมึงอะช่วยเดี๋ยวปีล่วงจดไว้มั่งประเทศตุลา ไอ้นู่นไปจดเบอร์ช่วยไปที่ เห็นไหมแกยังรัดจดกับว่ารุ่นเหมือน ไปตาอยากไปจดไว้มึงตามนะกูไม่ตามไม่รู้กวางกูเออกูจะไหน เบอร์ไรน้องช่วยของมึงเออ ของไหน อืม ชุน ไอ ไอชุน ชุนชุน ชุน ชุนชุนครบแล้วเด็กเออสิบตัวไม่จ่ายมันอังอ๋อ ไม่คุณนึกว่ากรอบแล้ว กรอบหรือ ไม่กรอบที่ ถ้าแต่จุนเลย ไม่รู้เลยส่วนได้ได้น้อยแล้ว จดเอินตา จุนเลยน้องช่วยจุน จุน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 แปด แปด แปดสี่ สี่สี่สี่ หายเหนื่อย สี่ สี่สี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เจ๊เออกว่าบ้านมึงกูจดไล่ไม่เลย ไม่เตะจดแล้วกามาเจ้าตา เบอร์แล้วแกจดตั้งว่ารุ่นเลย เพิ่มน้อยกว่าไป เวทนากันนะเจ้าอย่าสร้างก็ตัวรับหัวพิมพ์ข้อความว่า เอออย่าสร้างก็ตัวรับแม่งไม่รู้กว้าง จริง ลำบากกันกว้างกว้างไอ้ช่วยเหนื่อยเลยกู เหนื่อยกัน ไปเจอข้าวมากินว่านนะร้านที่ข้างบ้านไหนห้างโกยกินร้อยไทย เออไปเจอกันจริงใจช่วยว่าช่วย จ้างน้องไปเจอก๋วยเตี๋ยวเจอได้มากินนะ เฮ้ไปล่วงมาเกี่ยวอุ้งข้าวไปรับไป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  แคบเลยนะ ไอ้หนุ่ยก็ไม่เสียใจก็อยู่เลย ใจเย็นไม่ต้องเจอมาแล้วน้องเออ เห็นแม่ไล่ชาติว่ามีมาถึง อารมณ์ไรมาหน่อย ซอยติดเตอร์โบนะ แม่มัวเลยจะปักลงกูจะได้คลิงลงไปดิ แต่รู้ได้กินป่าได้กูเลยใจไอ้เชื่อไอ้บากัน ตำปลือเดียนนู่นนู่น ไม่ลงไปตรงไหนนู่น แม่ใจลงได้ไม่ตีนู่นยังอยู่เลยกันซ้ำเลยนู่น ตำเปลือปนี้นะไอ้ไอ้ ไอ้ดิก ไอ้ดิกตัวเดียวใจมึงแค่วิ่งไปตันไอ้เชื่อ แล้วแบกไอ้เชื่อ ไปซื้อกับข้าว เที่ยวแบกกันยุงเออเห็นตาใจดิกไปเลยไอ้ดิกแรงไม่รู้ได้เหยียดแม่ได้มาแล้ว มันจริงวันก่อนกูใจไปเจอข้าวปั้นเครื่องแกงได้เพลงที่ควันมันจริงแล้ว มึงว่าเปลือ เมกาตามมาเจอไรมึงว่าเปลือปลาปลาปลัดเปลี่ยนแปลงพัดเปลี่ยนแปลงนะนะ เปลี่ยนแปลงแปลงแบบมา อันนี้กี่ดาวแบบนั้น จริง ไปได้ดิไปเร็วๆปลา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  รำคาญ ไปเอาตัวตัดมาเลยไอ้ตัวนู้นแหลกไกลเกลียด ไม่รวยตำไรกู เออ ไม่เตะตำไรไม่เตะตำไรได้ปลาตัวตัด มาแลกก่อนอันไปแลก เฮ้ จริง เครื่องเต้าเต้น ไม่ได้จองน้อยเอง งอมาแต่น้อยตัวตัดเนี่ย โจ้โจ้ไอ้ อยู่ตรงน้อยก็ติดไว้ติดต้นไม้ เออ ลำบากจริงกว่าที่เวอร์ เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพูดเลยทั้งจงเลยจงน้อยดี เลยจงโกรธว่า <coughs> ปืนกง ร้อยจงโกรธตัวตัด
บวชได้กี่วันเลยได้สามวันกูสึกเสียไหวก้าวซ่า สึกซอยพอดีทหารมาธุระในวัดเลย แล้วกูสึกเสียแล้วเกี่ยวไรกับทหารไม่รู้ เห็นอาจารย์สมพรว่าทหารผ่านศึกกะว่า ว่าพรือก็แกว่าทหารผ่านศึกอันทหารไม่ผ่านมากูไม่แก่ศึกความจริง โอ้อาจารย์สมพรหรือประธานจนานแกเนี่ยแกว่าทหารผ่านศึกพอทหารผ่านมากูศึกเสียว่างไหม ไม่รู้ไอ้บวชไม่แล้วเนี่ยกูเดี๋ยวกูบวชที่นี่กูซื้อรถเครื่องสักคันยืนบาทเดินไม่รถแกเลย ขับเองด้วยบิดไอ้วนปรับปรับ ปลาก็ไม่ครับบ่ตื่นใส่มันห้าบาทหรือไม่ไม่บัตนี่ไปโหลดซื้อเปรี้ยวนี่เจอกูนะ ทำข้าวใจคนละเรื่องเลยด้วยมึง เออปักพอดกันก่อนเดี๋ยวสักเดียวเราจะได้ลงติดตั้งเครื่องเสียงแสดงละครเกตัวกันแล้ว ไอ้บายอกบายใจหน่อยนะเออมีความสุข พ่อแม่พี่น้องหนังไกลนานคืนนี้ โอ้คนมาเล่นละครเศร้านู่ช่วยเลยเอก โอ้ ก็เป็นใครมาจากไหนไม่รู้เชิญกับน้องเชิญชาติคุณช่วยช่วยจากพี่ รูโบโนปด ก่อนไม่ต้องใส่เสื้อแดงเพลบ ไม่รู้ไอ้เต้านี้ไหมนะแกจุดรถบี้นะ ร้อยปลากับเรือกันหมดกูเล่นเลย ปลาไรเดินขบวน ไม่รู้โบมาตีสั้นไหมนะ เออน้องคนตายนี่ค่ะ ชื่อไรชื่อมาลานามสกุลคันทวีลี ปานาธารณะมันตนาวิภูตตานาตาวี รามานีติกาปะตังสัมมาติยามิ เด็ดผมนำกุลได้ที่ไว้สั่งตัน อยู่ในบ้านออยู่นคร ทำไรอยู่บ้านทำมานับปื้อ ว่าทำมานับปื้อเมื่อกู มึงเออไปเปลี่ยนเบื้องง่ายก็วันนั้น ลมพัดเบื้องปลิวเจ็ดเพชรก็จางกูขึ้นลังคา น้องอยู่แผนกไหนแผนกทะเบียนบ้านกับชีกหนูญาติกัน ใครเล่นไปจอดไปตรงนี้น้องชีกหนูญาติได้ เออปีอยู่ไหนเออปีอยู่เข้าซก ทำไรขึ้นปึ้ง เป้าปึ้งเอาหน่ะปึ้งใกล้ปอดเท้าไว้วิชาขึ้นปึ้ง แต่พอตาหวานล้านเลอออกจากบ้านไปเป้าปึ้งเลยยาหมูบ้ากองคนต่อไปคนโบราณตื้อวันนั้นเลยยามไปเป้าปึ้งไอ้เก่งต่อก้าวโรงพยาบาลกู ซอยออกเศษสี่ศูนย์สี่ศูนย์ปูนพึ่งไกวไม่ถึงพึ่งใจพลัดกูเห็นพอ น้ำพึ่งเทห้ายากออกขวดสี่โรยดูวังนี้ไม่ใช่สามโรยแล้ว นี่ไม่ได้เป้าสามเดือนแล้วนายจับก็ว่าถ้าไม่ข้ออนุญาต น้ำพึ่งเทใกล้ดีใส่ไม่ข้ออนุญาตข้อเลวก็ไม่ให้ ก็สวดปั่นพึ่ง หุ่นกับนองตะกวดตักสี่โรยปีขึ้นพึ่งนองชีกหนูญาตได้อ่าดีเลยกันนั้น แต่นองชีกอย่างเดียวอันนองขึ้นไม่รอดเออชีกตั้งไว้ตาปีขึ้นกันน้องเอ้ย พอคนชีกเลยกูขึ้นกันปีขึ้นนองชีก น้ำเบ่งกันเปรียโอ้น้ำได้คนชีกแค่น้อง เดี๋ยวคนขึ้นได้เลยคนขึ้นได้รังลบบานเนี่ย เออเลยไม่ได้น้ำมั้งเนี่ยได้น้ำมั้งติดอยู่ตามรังลวกเลียกลวกเลียกแค่น้อง ใช่นอกเรื่องเลยหน่วยนี้ เออไปแล้วนะเดี๋ยวก่อนพบกันวันจันทร์แกมปื้อ ไป อืม อืม อืมอืมอืม ทำพอเพื่อนใกล้จงไปเสียแล้ว มาใจแล้วไม่รู้อะไรเรื่องเรื่องอยู่ตรงนี้ อยู่ขี้ไม้มูกก็ไม่ยอมเลยเดี๋ยวชิมเล่ก่อน โอ้ขี้จริงไอ้โชคดีไม่เหยียบไอ้ยา โอ้บ้าไม่เลยตาว่าหลัว เฮ้ยพบครบนะหนุ่ยนะพบครบอ่ะ เออเออบายออกบายใจดอกนะไปแต่งตัวกันนะ เดี๋ยวเราได้แสดงแก่ตัวกันแล้ว เออเดี๋ยวนะคะ น้องขอเวลาก่อนอย่าหนังเปล่ากู ช่วยแล้วดูเที่ยวว่าก็ออกไม่จับตักสิ้นดูติดตามเลยที่สุเทพเสือกสุบรรณฐานกะเกตรงการในบ้านเมืองสาว หน้าเบ้ากูโลสุเทพ แกสุเทพกูสุเทงหรอ กูเจอเจอตัวโตโลตาดังเป็นเลย เล่จองได้หน่อยเอทีวีวะ จองโบนัวออกจองนัวก็ตัดเสียแล้ววันนี้ ไอ้ติดรอยเพชรทิพชองก็กูเล่จองพามาก็ที่หนุ่ยเสียว่าบัวอยู่ในพามาวันนี้ เสียว่าเตรียมอะไรใส่โคลนอะไรนาคิดลงอดกันเล่พามาก่อนว่า ไอ้เท่านี้จุดรถเบ้กูจำได้นี่ เกี่ยวระเบิดขวดมาจัดรถเบ้ บึ้มฟรีไลทำฟรังคลิตำรังคลมฟรงคลิตตาตบระตุยฟรีชาทำเรทองซานซูจีฟรีชายตัวละไซโคลนนากิดฟรีเนนขมังขเมกำเลียงเปลียงพลง คาเบนไม้ฟรีคล้ายตบรักลันนำริงเกล็ดบริเกล็กเล็กนกกลุงเกล็กเหยียดดกกลุงหัวจุก ออกเปลี่ยนจองว่า เล่ประเทศที่รักคนที่หน่อยเดี๋ยวประเทศบ้านเราไม่ต้องเล่เที่ยวว่าโบน้ำมันตุกเผาแล้ว เออเตรียมอะไรก็โอมาม่าอะไรก็มาเป็นประธานาธิบดีเลยวะ เฮ้ยยังมั่วไม่จบเดี๋ยวรักคน อัสสลามุอะลัยกุมบริษัทกตบริกตดาดุลฮาดุลีคนยิงตะคีเมลางบงลุละ ยับรูควางมังจงนี้ โพสต์บริษัทเสียกดอนแคทบริษัทเดกเดเจ บริษัทการจดาดิสเดบานคลูส บริษัทบานคลูสเดกินบริษัทตลาดซอยสิบ ซอยสิบเดกงตาก่อน ไปเก็ตแมม บริษัทบริษัทบริษัทเลย ควันโคปลากระโบเรา เราพ่อสุกเรียกกระโบเรา โอ้โซซิตี้ไอ้ดูหน่วยไหน บอกว่า กูเล่ ได้รบกับตูลตัด เล่จงเจ็ดว่าอย่าเสียเวลาอืม โอ้อยู่เหมือนกูเลยนะ ที่นี่สถานีทีวีช่องเจ็ด ประกาศข่าวให้ทุกท่านได้ทราบนะครับตอนนี้เราก็ภาคภูมิใจที่คนไทยใส่เสื้อแดงสลายตัวนะกลับไปอยู่ที่ภูมิลำเนานะครับ ก็ถือว่าเราคนไทยเสื้อเหลืองเสื้อแดงอย่ารบกันนะ แล้วก็วันนี้รายการแรกนะครับท่านจะได้พบกับรายการธรรมะรับอรุณ ธรรมะรับอรุณครับวันนี้บรรยายธรรมโดยอดีตเจ้าอาวาสวัดนาท่อมจังหวัดพัทลุง ที่เคยอื้อฉาวเรื่องสุนัขในกุฏมาแล้ว ต่อจากนั้นก็ข่าวกีฬาและข่าวรายงานอากาศ เมื่อกูพุทธ เล่เลย เมื่อกูเลย
ว่าแก้วทองโตจำนายมาโยในเมืองยักษ์นี่นะแก้วนะเออ ได้พิงปักในรั้ววัง จังสบายนักหนา มันพี่ ได้กินดีอยู่ดีมีเงินตราพอมาเราจัดการให้ เราได้บายใจ เจ็บดีไหมแก้วเออ อยากกาแควกูมึกตีหนึ่งจ้องจอกไอ้นู่นก็ไปเรื่อง ก้าวเหนียวปอกินหอละกำ ก็ยันมาทำตาเลย น้ำเตเวียนกูกินได้สบายใจตั้งปัตไตราดมาตลอดมาถึงนุ่มจีนว่าไม่รังเด็ก ตั้งก๋วยเตี๋ยวมีเองไม่ใจใจเกรงพูดนี่นะแก้วนะเออ ตั้งแกงเนื้อวัวใจใบกรูดกูจะหมอปากไปกรูดกับโลกินเอา ถ้าขึ้นว่าต่อไปกูจะให้กินตีน เอาโลกินยัดปาก กูจะลากไปแต่งปอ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  ว่าไปแล้วไอ้จ้องตัวนี้คิดว่าทำเรื่อยรวมกันไม่ได้พุทธ ขนาดว่าบทว่ากลอนกำจ้องกำแก่ก้นกีแทงกันแล้ว เลียดแรงกูกว่าปะ ทำใจทำอะไรกับไอ้ตัวนี้ทำเรื่อยรวมกันไม่ได้เลย ทำเรื่อยรวมกันไม่ได้เออ บ้ากันว่าบ้าปลาไม่ได้บัตรคนอยู่เลย ก็ไอ้ตัว มึงเกลียดอย่างไรเกลียดแกเรื่องแกมันจบกิน ว่าบทว่ากลอนว่าไปลงเรื่องกินตั้งปี ว่าไปลงเรื่องกินตั้งปีว่าไปลงเรื่องกินตั้งปี แล้วกินสิ่งเดียวไม่จะกินสิ่งเดียวส่งมายี่สิบสิ่งกับกูกินทัน กูตื้อว่าเรื่องกินเรื่องไรเรื่องตายเรื่องกลางเรื่องร้างเรื่องแหลก เดี๋ยวกินเป้กินนะมึงอ๋อมึงอยากรู้ไหมกูชอบกินอะไรเป็นพิเศษ มึงชอบกินอะไร ไอ้ตองมึงกว้างให้ดีโตบอกสักทีสิ่งที่โตช
บส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวโตบอกคำเดียวว่าจบจบ ต้มยำปลาพงต้มปูโตบอกให้รู้ว่าชอบชอบ ต้มไก่ใส่ไก่กี่มินไอ้นี่ก้องกินโตชอบชอบ นมจีนน้ำแกงเกี๊ยวหวานพร้อมพักหนึ่งจานโตจอบจอบ แกงตีแกงต้มปลาจอนกับข้าวร้อนๆโตจอบจอบ ลอจองรวมมิตรบัวลอยไอ้นี่ก้องร้อยโตจอบจอบ ซ้ำเพชรต้มยำระเบิด ซ้ำเพชรต้มยำระเบิดและถอดแพมเพิร์สไอ้อันโตไม่จบแม่ม โอ้จักเลียวโกงใจไม่แตกเลือดกระไปไม่ไม่ เกลียดกัน กูแต่แรกบายแล้วแกได้เงินเดือนเดือนมานะ ไม่ปักมาโยเมืองยักษ์มึงตายร้อยแต่แรกฮะว่ามึงตายร้อยแต่แรก กูแต่แรกกูโยเมืองมนุษย์กูเป็นพนักงานขับรถทัวร์ ทำไมเราก็เป็นพนักงานขับรถทัวร์ ปล่อยโต้นี้เห็นแม่ตาแกยี่กูประพล ไอ้ นั่นปั่นปลุกไม่กล้าเกยอาชีพกูกับไอ้โต้ยังกัดกันเลย ไอ้โต้มึงทำไรโต้แต่แรก แต่แรกเออแต่แรกกูขายลอตเตอรี่ อย่างนั้นขายลอตเตอรี่ก็รถตัวกัดกันไปเพื่อ ไม่กัดเพื่อแก วันก่อนกูพารถไปจอดแกคิวพารถไปจอดแกคิวเออคนโดยสารขึ้นเต็มคันรถรถทำท่าที่ออกเลย ไอ้โต้ก็มาประกาศขายลอตเตอรี่กลางรถกูก็ลงจากรถกูมันเลย แล้วมึงประกาศเปลือยโต้แกคนลงจากรถไอ้ต้องแม็ดมึงตามมันเลย วันนั้นวันเตะสามเม็ดเลยลงจากวันเตะหนึ่ง <laughs> แล้วจอยมึงประกาศเปลือ แต่กูประกาศขายลอตเตอรี่แล้วมึงประกาศเปลือแกคนลงจากรถไอ้ต้องแม็ด โต้จะออก โต้จะออก โต้จะออกอย่างแมงคนลงจากรถกูแม่เลย จอยนึกว่ารถกูต่อเจ้าเลย มึงเกี่ยวเลยกูใกล้ลอตเตอรี่แล้วมาใกล้บนรถกู แม่งปว่าโตจะออกเลือแต่กูกระเป๋ารถเมล์หนังเปลียดอยู่ สัตว์มันบ้ากันกว่าป่ะ ไม่แก่นใจพลื้อวันก่อนเจอมาม่ามาตั้งไว้จ้าหม้อ ไอ้รอยมาม่าเจอมาจากร้านกาปลาเพล เจอมาซ้ำอ้อกับว่าได้กินคนอ้อมึงจะก็กูจะก็อะไรกับมันจะก็เพลอแป๊บเดียวมาม่าซ้ำอ้อไอ้โตก็กินเม็ดแตกเลือดเม็ด กินเม็ดคนเดียวเออเลือดแต่น้ำไว้มึงกับกูเส้นมันกินเม็ดเดี๋ยวใจมึงกินเม็ดไอ้โตมาม่าจ้าหม้อเลือดแต่น้ำไว้กูกับไอ้โตไม่รู้ เห็นไอ้ตรงแรงไอ้กูกวางว่ามันกับมึงมันไม่กินเส้นกันวะแหม่มึง มันแตกเหลือแต่จ้วนกับว่ามาตั้ง จัดมันปี้กันกว่าบ้า ไปล่อปลาไอ้แก้วจอยไปล่อปลาช้อนตัวตาแข็งว่าอยู่แก่ตีนไอ้โต้กวนนั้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 นโต้นั้นจอนว่าอยู่แก่ตีนนั้นแต่งเลยแต่งเลย ไม่ยอมแต่งจอนไว้ไปพ้น แล้วจอยไม่แต่งไอ้โต้จอนว่าอยู่แก่ตีนจอยไม่แต่งใจดำไม่โป ใจดำเพื่อนเพื่อนไว้เลยยังแต่งอ๋อ อย่ามันไว้มึงไอ้เปลือยเรื่องไว้น้ำเด้ กูก็ยับเกลียดกันน้อยๆเลยไม่ใช่น้อยๆกูเกลียดมากเกลียดกัน มึงกินเลยโลกยากูก็ไอ้โต โลกยามึงเออ ยากูกูไอโยในเมืองไอโยในเมืองไอโยแกลาดนมแกบางเพง ยามึงเออกะทีนี้กลางบ้านยากูก็มันมี <laughs> ร้านปุ้ยงานกิน ร้านหม้อนวดร้านหม้อนวดร้านคาราโอเกะร้านปุ้ยงานกินกัน หม้อปุ้ยงานกินหม้อนวดปักอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบคนได้ กลางบ้านยากูออกกลางบ้านยามึงเออ อันวันนั้นอจมก็มาแจกตุ้งยางอนามัย หม้อจมเออกะหม้อปลาอีดปลาหวาดได้ปะเนี่ย ไปแจกตุ้งยางอนามัยไปแจกตุ้งยางอนามัย ไว้บริการแขกที่มาจากบริการอันเล่มหม้อนวดคาราโอเกะได้ปะนั้นเนี่ย กะหม้อนวดเก้าคิวเรารับตุ้งยางอนามัยเป็นระเบียบเรียบร้อย คิวยาวเยียดยี่สิบสามสิบคนได้ ยากูต้องเจ้าก็ทำอะไรเก้าคิวยาวเยียดไอ้โต้เดินผ่านมาพอดีตามไอ้โต้ ลูกเดินก็ทำเลยเห็นเก้าคิวยาวเยียดหน้าบ้านนู้น ไอ้โต้ว่าปลื้อหรอไหมว่าปลื้ออ๋อก็แจกไอติมกันอย่าเออ แม่มตั้งตั้งที่เราก็แจกตุ้งยางอะนะเฮ้ย บอกว่าแจกไอติมเออแล้วจอย <coughs> ยากูมึงกันยาจิโรตาโลอยากกินก้องกุย อยากกินก้องกุยเอออุตตามุดรัวไปกัน มุดรัวไปกันไปก้าวกิ้วอยู่กับไอ้โม่ปุ้ยงานกินนั้นแม่ยากูเก็บก้าวจิ๊บแล้ว ยามึงเออไอ้เจ้าหม้อนุกะแจกเปิดแจกเปิดแจกเปิดวะตึงกิ้วยากู ตึงกิ้วยามึงเออ โอ้เจ้าหม้อแกแจกเงินผู้หญิงโอ้ผู้หญิงเออเกยหน้าขึ้นแล้วยากูแล้วตามยากูกำนึงตามเรือยายยายกี่ปีแล้ว ยากูว่าแปดที่บอก ยายยังตำรวจเออยายโอ้เจ้าหม้อตาม ตามว่ายังตำรวจเออเลยยามึงว่าเรืออีจ้อยอันนู้นตาเตอมอมดูดดูดนี่วะอืม มันตาเตอมอมดูดดูดเพื่อแกก็เจอก็แจกไอ้ติม ไอ้พี่ฮันเนี่ยไปลอกยากูตังไว้ เออเคยกบกับกบกูไม่กบกูก็ไม่กบแล้ว ฮัน